ไผที่ว่ามีทรงเสื้อเก่าก็มาให้แม่เฒ่าเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นบ่มีทรงเสื้อพี่น้องเชิงจิตเงียนเนาะแม่เจ้าจังนัวบ่อยฮัม เพื่อช่วยก็ช่วยได้มาอะคันเบิ่นช่วยอันตูนกี่คือว่าช่วยล้านไหมฮัมอันก็ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและก็สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาว มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปลินอยู่บ้านอาลางเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลาสิพาพี่น้องไปลินนำกันพี่น้อง และก็มื้อนี้บ่าวลาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อ่า บ่าวลาที่ว่ายังจนเนาะแต่ว่ายังมีคนที่ว่า จนกว่าบ่าวลาเนาะยังมีคนที่ว่าทุกข์กว่าบ่าวลาอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องมาพี่น้อง นี่เป็นบ้านนี้เนาะเป็นบ้านที่ติดแคมป์เสพี่น้อง และบ้านนี้เป็นบ้านที่ม่วนหลายเนาะพี่น้อง เป็นบ้านที่อยู่ติดแคมเซและก็ติดภูผาป่าดงพี่น้อง เป็นบ้านที่อยู่แล้วม่วนหลายพี่น้องมีความสุขเนาะพี่น้อง บ้านอ่าไทยบ้านนอกเผ่าบรูเฮานี่แหละพี่น้องเผ่ามังกรเนาะ ก็มีหลายเผ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องนี่คือเฮือนโคซกเฮาพี่น้องเอ้ย
ชนเผ่าบรูเฮาก็
<laughs> นี่ได้เฮือนโคซกเฮานี่
เออคุณสุกนุ่มมันก็
ไปอยากจะสนใจโต๊ะเต้นกะทักถามเราได้เนาะพี่น้องเนาะ
หรือว่าเครื่องเสียงเด้อ
ก็มี เอออยากได้หยังกะ ทักแชทหาเราได้พี่น้อง
เออมื้อนี้มื้อพัก
มื้อนี้พักเวียกเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมบาง
เออว่างมื้อนี้พี่น้อง
หมู่บ้านนี่ก็ไปรับใส่อยู่ประหลาด
โอ้
อืม
<laughs> เมาประมาณนี้
เออมักกะเมาเติบ
ไอ้เยอะ
หมู่บ้านนี่ก็ไปรับใส่อยู่บ้านประหลาด
เออ
เออวันที่ยี่สิบแปดอยู่บ้านเก่งหลวงในพี่น้องเด้อถ้าบ่ได้อยากไปมวนไปซื้อน่ะไปกันโลด
เออ ผู้บ่าวผู้สาวไล่บ่ทางพุ่น
ไปพอกันกับทีมงานหนุ่มมังกอง
ผู้สาวไล่บ่ทางพุ่น
โอ้ลายเลย
เอามาเด้อจักคนนี่
<laughs>
เมื่อหอดเฮือนหูขาดแล้วแหละ
เออ
<laughs>
ตอนที่
แปะตามอันละ
เออตามมันตามมันจานตาสับตามมัน คันเบอร์เบิร์นประใช่ไหมนะเบิร์นออนอันออนบิไม่ไม่ใช่ปัญญา
เออ บันซ้อนเนาะแม่เฒ่า
เออ
เออ
อ้าวไม่เอาออนกี่ที่จุงกี่
<laughs> เออนี่บ่เฮือนเพิ่นนะ
อันนี้นะ
เออ เฮือนนี่ไผเฮ็ดให้
นั่งเล่นซับ
ผู้ คือ คน เออศาสนาพุทธนั่นแหละสู
เออพระศาสนาพระเยซูแม่นบ่
เออ
เออคันซั่นก็บ่มีเฮือนอยู่แล้วเนาะ
เออบ่มีเฮือนอยู่
เอออ้าวสสะเด็จลงไหม
แล้วทราบละ
เออพี่น้องโอ้ยเกือบแล้ว <laughs> มือกองเกือบแล้วเกือบจะตกแล้วพี่น้อง
นี่ เออ
นี่นะเฮือนชนะยานนงไหนบาระ
Mana nak he tak? Ko mai nak.
เออจ้ะ
Ku ku ye.
เออไม่ชอบห้ายอให้ตาชอบกา ยอเลย
Qua dù mới đắc mình cháu qua dù
<laughs> ได้ป่ะ
qua dù nè.
เอ
Kita pernah
ออยู่สองคนกับลูกสาวเนาะ
Milik ke berai mi seklok mi seklok.
เออพี่ น้อง
Ni cháu mi luôn đọc đôi cha lão. Ni chưa nó tóc mi luôn này.
เออพี่น้องนี่
Nhẹ cái ghê tóc này.
นี่ถ้วยบวงก็อยู่พี่เบิดพี่น้องจักสินอนมองใดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
Ừ, chúng bây này này nhẹ bốc để nhìn lên ta nhẹ gì cũng mặt bay.
นี่ อืม
Này mặt bay nhưng mà cái này mà mà nè chỉ phải cái này là nhẹ mặt mặt bay.
มีเนาะ เออ พอเฒ่าก็เสียแล้วเนาะอยู่แต่สองคนกับแม่ลูกเนาะ
Ờ ờ
บัดลูกก็เป็นคนใดสติบ่ดีบ่เป็นคนผีบ้าบ่แนวนั้นบ่
ờ
เออขอโทษขออภัยเด้อที่ถามเด้อ
ờ quay du
เอ อกลัวอยู่เนาะ พี่น้อง
này khăn mừ tê này được này tôi tê klub lu klub đồng hệไปดงนาว
อื ม เออ
เอ็มตัวตัวลูกปลาวีเลยว่าอยู่ดงไห้จูไปแน่ดงไห้ละไปตะก็ดงไห้เนี่ยเอ้ามันกว้าง
เออแม่เฒ่าก็อยู่กับสองคนแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะพอเฒ่าก็เสียแล้วแต่ว่าลูกก็สติบ่ดีพี่น้องเป็นคนเสียเส้นแล้วซะว่าว่าจังซั่นซะ
อย่าลืม
คือแบบอ่าบ่อยากนุ่งสงนุ่งเสื้อนะพี่น้องเนาะแบบยานคนอีกพี่น้องเฮ็ดแนวใดเด้พี่น้องเนาะนี่เฮือนซานเพิ่นก็ซำนี้แหละพี่น้องบ่มีวันอยู่เฮือนก็คนมาซอยเรือเนาะคนพระเยซูมาซอยเรือเจ้าเนาะ
เออ
เออพี่น้องเอ้ย
มาโกโกไร
เออ
นี่หมูปลาชักแน่ใช่เด้อ
เออเอ้ยพี่น้องเอ้ยน่าสงสารนะพี่น้องเนาะ
ใช่เด้อโกไร
อ่าตาดงตาสลายมันนะเมื่อ
มันมันน่ะคือตุลับตาชายจังไปมันน่ะคือ
เออเนาะ
น่ะกูตานี่ก็น่ะมาตาชาย
เออเนาะพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ก็บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องร่างกายก็เริ่มเฒ่าแห้งซุมื้อนี้เพราะว่าลูกก็อ่าคือว่าแหละเป็นคนที่ว่าสติบ่ดีเนาะบ่ได้สนใจหยังพี่น้องเป็นคนที่ว่าเสียเส้นแล้วพี่น้องเนาะ
นี่ก็บนประเฮานั้นคันบนประเฮานั้น
เออ
จะคือหน่วย เนี่ยช่วยย้อนตัวชอบบนประเฮานั้น
เออ
แกจะน้ำตาล แกจะงที่ยังเบี้ยจ้าจะมาจิชิมิต
อื
มันน่าจะจ้าหรือก็จ้าหรอเบี้ยจ้าหรือเปล่า
ม แต่แม่เพิ่นก็เออเพิ่นก็เสียเส้นเนาะอยากมีเงินก็ให้ลูกเนาะบ่ไหวเนาะลูกเป็นจั่งใดก็ลูกเนาะน่ะละเงือก่อนฮะเยอะฮอม
ดอยจ้าหรอ เออ
เอออยู่ละก่อนให้ออละก่อนหนาวฮะ
เออไปไปเจ้า
เออ หน้าตาอันละยังแต่งแต่
อ่อนน้ำไม่ต้อง
เออลูกชายก็ผู้เดียวบ่แม่นลูกลูกสาวก็ผู้เดียวนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นคนเสียเส้นซะเอ้ยเฮ็ดจังไดเด้เนาะ อยากช่วยเหลือแม่เฒ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
ไปเป็นบ้า
เออ
อยู่อยู่เนี้ย เจอกับมือมือ
อืมบัดมือนี่เป็นอะไรมือ
อ้าว
ได้
ไร
เออ
แรกกันพอบินก็ว่าก็ครู
ไรอยู่ตะกี้แกป้าป้าก็เนาะจนหมูใจไม้ที่ก็
หมูจะมาถึงวีนี่ก็ดงเหไปดงนาว
อืม
ไปตะก้อนดงไหนี่ แต่พี่ดงไหไปคือมันบ่ป่วยเราหมูจะไป
เออ ยามเรามือกะซอกเนาะพี่น้องเนาะลมเนาะเป็นลมคล้ายคือลมบาโม่นี่แหละพี่น้อง เออ
นะตอนนี้เราก็จมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เราว่าคันว่าสิเป็นแนวนี้ตลอด คือ ให้ควายตายไปเลยซะเราว่านะเราว่าโตเรานะ คือแบบซอกตลอดนะเราว่าให้ซอกให้มันตายเลยพี่น้อง คือเรา เหลือใจกับตัวเองเนาะ เสียใจที่เป็นแบบนี้นะ
เครื่องนี่ไปคอคอทานเนาะ
นาวก่อนกู
เออเขาเอาให้เจ้าอีก เออ ส่งเสือกะคนในบ้านนี่เอาให้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าส่งเสือกะบ่มีพี่น้องเอ้ย ไผที่ว่ามีส่งเสือเก่าก็มาให้แม่เฒ่าเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นบ่มีส่งเสือพี่น้อง เดี๋ยวฝากทางเฮาแล้วเฮาสิไปส่งให้เนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาบัด บัดข้าวได้เฮ็ดแนวใด กิน ข้าวในคอน้ำข้าวบ่
แช่อยู่โดนมุกโล ชูจ้าในใช้เดือนตัว
เออ
โดนมุกโลจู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 จ้าโดนบ่ละนี่
อืม ข้าว
โดนด้วยจีด
อืม ข้าวข้าวกินกะข้อนำแต่ละบ้านนี่แหละพี่น้องแต่ละหลังเฮือนอยู่ในบ้านนี่แล้วเนาะไผที่ว่าใจดีใจบุญก็มาให้เพิ่นคันว่า นาต้นหย่อนเจออดเอ้ยฮะ
โอ้อดเอ้ยไม่เมียนเอ้ย
คันบ่มีก็อดแหละพี่น้องเนาะมีแต่นอนท้องลาเลยแหละเฮ็ดได้ มันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็เลือกเกิดบ่ได้เออกวนกี้เอ้ยอย่าเอ้ยหน้าไปเฮา
เออ
เจอเยียงแตงเนี่ยไหนจะนะฮะตะ
เออน่าตะ
อืมมีแต่สู้ๆเว้ยกวยกี้เอ้ย หายละแต่แต่กันกี้เจอเยียงแตงมาไหนฮะ
ยังแตงเด้
อืม
ยาวตะ
แม่นไปยาวตะหรือไปให้อ้วนยาว
ยาวตะเลือกแถว
อันนี้ก็เยียงแตงแต่ปากฮะ
ยังแตงแต่เปล่า
อืมนี่
ไอ้เรื่องยอดมันกี่บนความเอาความเลย
เอ อ นี่เหือนพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบาลาที่ว่าจนแต่ว่ายังมีคนที่จนกว่าเบาลาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปแล้วป่ะเนี่ยไปได้ป่ะ เออเอาเอาไปบัดนี้
Mình không có mấy.
เออ
Chú yon bơ nó yon bồ pi sắt cái rồi.
อ๋อพี่น้อง <laughs>
Bồ pi sắt cái yon một bờ.
เพิ่นไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง
Pi sắt bil mo nè.
อืมเหือนนี่พี่น้องเอ้ยน่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่สองแม่ลูกลูกก็
Bồ bồ nó yot
เป็นคนสติบ่ดีพี่น้อง
pi sắt on một bơ.
ไผที่ว่า
Pi sắt bên này béo on một bồ
ใจบุญใจดีก็ซอย เพิ่นแหน่เด้
on quay rồi.
อเพิ่นอยากซื้อข้าวซื้อ น้ำพี่น้องเอ้ย
Này đường từ đường còi xuống pi sắt on bơ cái.
เฒ่า แล้วเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ว่า อ่าผัวก็ตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเช็คหม้อจังแม่อะ
Pi sắt bil mà nè cái rồi. Cục mai này.
เออโอเคอายุไหม
Ôi đùn cho cháu ơi.
เบิ้นบอกเจ็ดสิบบ่
Đặt đầu em.
เถอะบ่
มาสามหกสิบนี่ก็เป็นแอป
เออประมาณหกสิบปีเนาะเอออายุเท่านั้นละไหม
แต่มันก็ระยะไปพาย
เออ
นำไม่ต่อก่อนลูกก็ระยะดู
เออเนาะ
พอเราลูกก็
เออ
ความแย่มันมันไม่ต่ออยู่ ดูก็ระยะดู
ลูกสาวมีผู้เดียวเนาะแต่ว่าก็เป็นเสียเส้นซะ
นี่บ่อยแล้วบ่อยนยอนนี่บ่อยเพียงตัวยอนบินมานี่ยอนบ่อย
อืมเกลือนี่เขาเอาให้มันเนาะคนในบ้านเอาให้เนาะ
เท้าก็ยอนก็บ่อยนี่ไปชัก
เออไปซักเอาเนาะเออ
คือเท้า
<laughs>
คือเพื่อนแช่ตียันตีแช่
อืมเบิ่งพี่น้องนี่หมดกับเขาเฮือนอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยอยอน ờ đó mày chạy cái gian mà mình nó nó bên đó cái đó nó gió chạy cái gian nó mà đặt ở đó
นี่ เอ อมาตะฮะ
ừ
เพิ่นว่าอยากคออยู่เนาะแต่ว่าก็อายเนาะเฮาบ่มีคอแต่น้ำหมูยันหมูเว้าเลยเนาะ
ờ
<coughs> นายก็ยอมไม่เชิงจิตเงียนเนาะไม่จังเป็นนัวบ่อยฮัม
ờ
เพื่อช่วยก็ช่วยได้มาอะคันเบิ่นช่วยตูนกี่คือว่าช่วยล้านไหมฮัมคันก็
thôi
ลงตรงเพจแม่เออเป็นในช่วยยะมาในเมื่อกี้ก็บ่ช่วยล้านไหมตับ
thôi
แบบอายะโชดบ่ายฮัมก็ย้อนไปแสนเป็นช่วยอัน
ừ
มาเอตามเท่าให้หนูช่วยกูตรังเต้ล่ะคันเอตาม
thôi rồi chú cho nó chú nó đang thẹn cháu ơi
บนเออ อืม
เป็นแนวสุดยอดแต่แต่น้า
ờ anh cho dọ bằng tu tôn
เนี่ยกันโจนาเบิร์นเตละมังเออ
เออ
bằng tu tôn
แม่นไผที่ว่าใจบุญช่วยเหลือเพิ่นอายะเพิ่นเด้อแม่เฒ่าเพิ่นเด้อเพิ่นก็บ่มีอีหลีพี่น้อง
มันก็ยอมหังกวมก็ยอมช่วยมันเลยก็จามช่วยมันไง
อื มไผที่อยากช่วยเหลือก็ติดต่อทางเฮาได้เนาะไผมีเครื่องของ
หมูบ่ชักแน่พี่น้อง
อ่า ที่ว่าบ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเครื่องของเก่าอยากเอาให้แม่เฒ่าเพิ่นก็ฝากทางเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาก็สิฝากไปให้เพิ่นเพิ่นอยากใส่ไปอ่าไปหลอกไปดินหรือว่าไปสวนไปให้ไปสวนนี่แหละพี่น้องเบาลาเกือบตกพี่น้องคันไดมันสิหลุดแล้วนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตู้หนังเลยนะ
เพิ่นก็บ่มีอีหลีเนาะในบ้านเนาะ
เออ
เฮ็ดจังไดแหละเลือกเกิดบ่ได้แหละคนเฮาเนาะเมื่อเกิดมาเทวดาให้ซำนี้ก็อยู่ไปซำนี้แหละ นี่คือเฮือนของเพิ่นพี่น้อง แล้วก็เป็นเฮือนที่พี่น้องอ่าคนแถวๆบ้านนี่เนาะสวยเนาะเฮ็ดให้เนาะ คันท่านก็แม่เฒ่านี่ก็บ่มีบ่อนเฮือนอยู่เนาะพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องมาแต่อาบน้ำเดี๋ยวเราสิถามเรา ว่าเราสิเอาอยากได้ผัวอยู่บ่เนาะ เชื่อจำไปได้บ่
นี่ไม่ใช่มาเลยเจ้าเอ้ยนี่
<laughs> มาแล้วเนาะลูกสาวเพิ่นมาแต่อาบน้ำเป็นไดบัดนี้
เมื่อประเขานั้นนี่เอาได้โทษ ที่ ไทยมันกันทุกจิตตกก็ได้ไทยมันทุกจิตตก
เออ <laughs> อันก็กล้วยฮะ
ได้นุกไทยได้ลูก ก็ได้มันกันทุกจิตตก
เออ
บอกก็ได้ไทย
โอ้เพิ่นสูบยาได้พี่น้อง พุ่นเพิ่นย่านนะพี่น้องไปทางพุ่นอีก
ลูกชายหนึ่งเด็กที่ยาเด็กมาตะได้ไปปล่อยวินดาวได้ ตบกระได้ไปไว้จะบอกวินตัวได้ไป วินตัวยาตะยะก็มาตะจะไปตบกระได้ไป จุตะกี่ไผ่ไปชามก็มาตะล่ะ บิลกี้จะตะยะบิลกี้ได้
เมื่อยเนาะจนผิดกันตลอดกับลูกเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ไปตบกระก็มาตะได้ไผ่
อ้าวโอเคเนาะยะเนาะมันบันสวนเนาะ
เออ
คันเบิ้นเนาะช่วยลอกช่วยเรือแม่คือเดี๋ยวละผมไม่ห้ำ
เฮ้ยเจ้าเอ้ย
อ่าออนอยู่ดีไม่แห้ง
เออ
ตนะละตนะละชื่อยังแต่งก่อนให้ ยังออนเนี่ยจะหาเมียแน่ห้ำ
เออไหนตะ
เออเห็นอะไรแล้วเรือเกิดบ่ได้แล้วเมื่อเทวดาสร้างเพิ่นให้เป็นแนวนี้กะอืม เออเบิ่งคันไดนี่เบาลาเกือบตกเมื่อกี้นี่พี่น้อง มันเพแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอออ้าวบันชวนกินเนาะ อ่าซินของชนเผ่าบรูเฮาพี่น้องเนาะ งามๆเลยพี่น้อง ก็เห็ดนี่ อืม เสียงไซเจ้าไม่ตานเนี่ยเบีย โอ้สองสามมือเนาะพี่น้องเนาะได้ซ้ำนี่เบิ้นเจ้าหมูปลาเนาะ โอ้สองสามมือได้แล้วพื้นหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ ชิ้นงามๆเลยพี่น้อง เป็นชิ้นประจำศาสตร์ของชนเผ่าบรูพี่น้องเอ้ย <laughs> เผ่าบรูเผ่ามะกองเนาะพี่น้อง
อ้าวแม่ก็พลาดไปป้อเนี่ยอันนี้อ้าวไป
นี่
อ้าว เอ้ย
เออ <laughs> บลามาแล้วโดนมาเจ๊นายเบียเบิ้ลบ่สองแสนสามแสน มาแล้วสองแสนบ่ อืมพื้นแสนห้าพี่น้องเนาะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้พี่น้องเนาะ นี่เราก็เฮ็ดขายอยู่เนาะพี่น้อง งามข้าวตำหูกนี่ โอ้น้ำเย็นแฮงพี่น้อง และบ้านนี้เป็นบ้านที่ม่วนหลายพี่น้องเนาะอยู่ติดแคมป์เซพี่น้อง มันสบายอาบน้ำอาบในนี่
อาบน้ำอาบตัว <laughs> อาบน้ำอาบตัว
เราไม่ตัวอายะ เออสอนห้อยบ่ เออ นี่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วยังเพิ่นยัง มีแหงหากินเนาะ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง เออเบิ่งดู แลกล่ะเบิ่นบ่ เอ้ย <laughs> ยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ บ่ได้ซ้ำพี่น้อง <laughs> เบิ่งหอยนี่ซ้ำกับเล็บนี่โอ้ยหน่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดหมู่สุคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง